สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ และในคลิปนี้สนับสนุนเช่นเดิมครับ Modular Garage โรงจอดรถระดับไฮโซที่สามารถป้องกันรถของท่านจากแดดฝนฝุ่นนะครับ แล้วก็สัตว์ร้ายต่างๆ ที่จะมาทำร้ายรถของท่านนะจ๊ะ ด้วยราคาไม่มากที่มาพร้อมกับประตูอัตโนมัติ แล้วก็ไฟที่สวยงามนะครับ สามารถติดตั้งได้ภายใน หก ชั่วโมง ไม่ต้องมาคุยกับผู้รับเหมาหรือว่าผู้ออกแบบให้มันปวดหัวครับ มีไฟส่องโอ้อย่างเท่สามารถทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ นอกจากโรงจอดรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟออฟฟิศนู่นนี่นั่นติดแอร์ก็ได้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ ก็ไปดูได้ที่คอมเมนต์ที่ผมแปะลิงก์เอาไว้นะจ๊ะสำหรับในช่วงนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของ เอ็น บี เอ Final แล้วนะครับ ยังมีเรื่องของการแข่งขันทีมชาติหรือการแข่งขันโอลิมปิกครับที่หลายต่อหลายคนเนี่ยให้ความสนใจนะครับ และความสนใจนี้เนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ เมื่อทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับที่เคยเป็นเต็งหนึ่งราวกับเป็นพระเจ้าของวงการบาสนี้เริ่มที่จะแพ้ขึ้นแล้วครับโดยเรื่องนี้ผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนน่าจะพอทราบกันแล้วนะครับว่าทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยแพ้กับทีมไนจีเรีย แล้วก็แพ้กับทีมออสเตรเลียอีกด้วย ซึ่งมันได้สร้างความอับอายอัปยศอดสูราวกับขี้แตกกลางเรียนตอนป สอง เพราะก่อนหน้านี้ถ้าก็ย้อนกลับไปในโอลิมปิกปี สองพันสิบสอง นะครับชุดที่มีโคบี้มีเลบรอนโอ้ยชุดใหญ่เลยครับทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยถล่มไนจีเรียสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ต่อ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นระยะห่างมากกว่า แปดสิบสาม แต้ม แต่พอมาในปีนี้เนี่ยกลับมาแพ้ซะอย่างนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้าอะไรวะเนี่ยทีมชาติสหรัฐอเมริกามันอ่อนลงอย่างนั้นเหรอถึงกระทั่งว่าสตีเฟนเอสมิธเนี่ยออกมาโวยวายกลางรายการของเขาเลยนะครับว่าเฮ้ยทีมชาติสหรัฐมันทำอะไรอยู่หน้าตอนนี้ ผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ห่วยนะแถมโค้ชเนี่ยก็คือเกรกโพวิชโค้ชที่เคยพาทีมซานโตนิโอสเปอร์เนี่ยคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ถึง ห้า สมัย แล้วมาแพ้แบบนี้เนี่ยมันอายเขาไหมถ้าหากว่าเล่นแบบใส่ใจมากกว่านี้เนี่ยมันก็ชนะอยู่อันนี้เล่นทำอะไรกันอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ลามไปเกิดเป็นดราม่าด้วยครับเพราะว่าทางด้านของสตีเฟนสมิธเนี่ยพูดเหมือนประมาณว่าแบบเนี่ยไปแพ้ใครก็ไม่รู้ผู้เล่นของไนจีเรียเนี่ยชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อกิลเบลชื่ออาบูดูเดคือเหมือนกับว่าไปล้อเลียนชื่อของอ่าผู้เล่นฝั่งไนจีเรียว่าแบบโอ้ดูชื่อมั่วๆแบบนี้เนี่ยมึงไปแพ้ได้ยังไงพวก no name พวกนั้นอะไรแบบนี้นะครับ
Caleb Agada, uh, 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 Namu, however the hell you pronounce his name. You give up sixty points on threes?
มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับสตีเฟนสมิธไปไปดูถูกไปเหยียดหยามชื่อของนักกีฬาฝั่งไนจีเรีย แล้วหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งของไนจีเรียนะครับก็ออกมาต่อว่านะมาทวิตว่าเฮ้ยช่วยให้เกียรติกันหน่อย เพราะว่ากว่าที่นักกีฬาเขาจะมาแข่งตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็ซ้อมมาเยอะเหมือนกันเขาก็เป็นคนเหมือนกันนะเว้ยอย่ามาดูถูกกัน นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยทำให้สตีเฟนเอสมิธเนี่ยต้องออกมาขอโทษภายหลังด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับมันก็เลยเป็นข้อน่าสังเกตนะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันห่วยลงหรือว่าคนอื่นเขาเก่งขึ้น ซึ่งตรงนี้นะครับโค้ชป๊อปเองก็ได้ออกมาพูดไปเปรยๆนะครับว่าเอ้ยคุณก็ต้องให้เครดิตฝั่งตรงข้ามที่เขาชนะด้วย คือทุกคนเขาก็มีวิวัฒนาการเขาก็แบบว่าเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วไม่ได้โง่ดักดานเออมึงเป็น แล้วตรงนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งมุมมองนะครับจากตัวนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นเดเมียนลิลลาร์หรือว่าแบรดลีย์บิลนะครับที่เขาออกมาพูดเหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยคุณต้องให้เครดิตฝั่งทีมตรงข้ามนะว่าเขาเนี่ยเล่นดีแล้วก็พวกเขาเองก็เล่นด้วยกันมาอย่างยาวนานครับคืออย่างทีมชาติออสเตรเลียแล้วก็ทีมไนจีเรียเนี่ยเขาเป็นทีมชาติใช่ไหมเขาก็เล่นด้วยกันมานานครับเคมีภายในทีมทีมเวิร์กอะไรเขาก็ดีกว่าในขณะที่ทางด้านของทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่งได้มารวมตัวกันไม่เกินเดือนนึงเองแล้วก็แต่ละคนก็มาต่างที่ต่างถิ่นแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีเสียงบางส่วนที่ออกมาบอกว่าโอ้ยพวกนี้เนี่ยพออยู่ใน เอ็น บี เอ เนี่ยทำไมเก่งเก่งพอมาเล่นทีมชาติมาอยู่ในกฎของฟีบ้าเนี่ยโอ้ยเล่นไม่ได้เรื่องเลยแสดงว่า เอ็น บี เอ เนี่ยมันไม่ใช่ของจริงใช่ไหมอยู่อย่างเควินดูแรนต์เดเมียนลิลลาร์แบรดลีย์บิลไหนบอกว่าทำแต้มดีทำแต้มเก่งไงพอมาเล่นของจริงเนาะอะทำได้แค่สิบกว่าแต้มนั่นเอง เห็นแบบนี้เนี่ยใครเป็นนักกีฬาเนี่ยก็ต้องหมั่นไส้พอสมควรครับแต่ว่าถ้าพูดถึงตาม fact แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดผิดอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราไปดูในคลิปอันนี้ที่ผมเอาขึ้นให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่านักกีฬาของทีมชาติสหรัฐเนี่ยตอนที่ข้ามบอลเข้าหาห่วงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ฟาวล์ครับแล้วก็พยายามมองหน้ากรรมการว่า what ทำไมมันไม่ได้ฟาวล์ตอนฉันอยู่ เอ็น บี เอ เนี่ยมันได้นะกรรมการก็บอกว่านี่มันฟีบ้านี่มันไม่ใช่ เอ็น บี เอ ที่เขาจ้างให้เป่ามาแบบนี้โกรธมันก็โกรธแรกโกรธกันนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่ทำให้เกิดความแตกต่างทำให้ทีมชาติสหรัฐเนี่ยแพ้มาได้มาปัจจุบันก็เลยบอกว่า เอ็น บี เอ แม่ง soft ว่ะคือแบบแสดงว่านักกีฬามันได้ฟาวล์แบบที่ไม่ควรจะได้ฟาวล์เยอะเกินไปหรือเปล่าใน เอ็น บี เอ และขณะนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งข้อที่น่าสังเกตนะครับก็คือทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่พวกเขาควรจะเป็นอย่างทางด้านของแอนโทนีเดวิดก็มีอาการบาดเจ็บคาวายเลโอนาร์ดก็มีอาการบาดเจ็บพอจอร์จเพิ่งแข่งเสร็จมาหมัดมารู้สึกเนี่ยโอ๊ยไม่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 ขอไม่เล่นกันแล้วกันเลบรอนเจมส์ก็ไม่ได้เป็นโค้ชคริสพอลก็กำลังแข่งอยู่โอ้โหเห็นไหมล่ะครับแต่ละชื่อที่พูดมาเนี่ยมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นแล้วหนึ่งชื่อสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือสตีเฟน Curry นั่นเองครับซึ่งตัว Curry เองก่อนหน้านี้บอกว่าตัวเขาเนี่ยก็อยากจะเล่นโอลิมปิกนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเอ้าทำไมพี่ไม่เล่น Curry เนี่ยนะเป็นตัวแบบว่า เอ็ม วี พี ของลีกไม่ใช่ เอ็ม วี พี สิทุกคนคิดว่าเขาจะได้ เอ็ม วี พี แต่ว่านิโคลาโยคิชได้ไปแต่นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับสตีเฟน Curry ทำไมไม่มาเล่นเพราะถ้าหากพูดถึงชื่อก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเดวิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามีการบาดเจ็บเขามีข้อที่แบบเออไม่เล่นเข้าใจได้แต่ Curry เนี่ยหนึ่งกำลังอยู่ในช่วง top form ด้วยก่อนหน้านี้โอ้โหเพิ่งเปิดร่างทองพูดถึงร่างกายไม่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 ร่างกายดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วงขนาดฉีดซิโนแวคยังไม่เป็นไรเลยแล้วทำไมทำไมพี่ลี่ถึงไม่ลงมาเล่นการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ทำไมไม่รู้จักทำเพื่อชาตินี่ไม่รักชาติกันบ้างเหรอนี่เฮ้ยหรือว่า Curry แม่งชังชาติวะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับมีคำถามเยอะแยะมากมายครับจนสุดท้ายเนี่ยพวกนักข่าวก็ต้องมาทำหน้าที่ครับไปถาม Curry ว่าเอ๊ะพี่ลี่ฮะทำไมคุณถึงไม่ยอมแข่งโอลิมปิกในครั้งนี้ โดย Curry เนี่ยก็ให้คำตอบแบบกว้างๆนะครับยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากประมาณว่า คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็อยากไปเล่นในเวทีที่ใหญ่ขึ้นอย่างโอลิมปิกนะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากพูดเราตามตรงตามภาษาอังกฤษนะครับ Curry บอกว่า it wasn't the right thing for me at the right time ฮ่าฮ่าฮ่ากูตบปากเลย Curry พูดเหี้ยอะไรนอกจากนี้นะครับตัว Curry ยังบอกอีกด้วยว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจที่รู้สึกมั่นใจมาก ไม่มีแบบว่าเอ๊ะจะไปดีไม่ไปดีคือแบบเขารู้เลยว่ากูไม่ไป กูไม่ no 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 แล้วก็บอกว่าผมไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลยกับการตัดสินใจครั้งนี้ครับ เพราะว่าการที่ไม่มาตีกอล์ฟกับครอบครัวนี่มันเป็นอะไรที่สนุกมาก โอ้โห Curry มันเลือกที่จะตีกอล์ฟมากกว่าช่วยชาติไว้พวก ignorant และสำหรับการตัดสินใจของ Curry ครั้งนี้นะครับตัวนักข่าวเองก็ไปถามเดมอนกรีนครับที่ตอนนี้เล่นให้กับทีมชาติสหรัฐอยู่นะว่ารู้สึกอย่างไรครับ เพราะว่าตัวเขากับ Curry เนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่สนิทสนมกันมาอย่างยาวนานคว้าแชมป์มาด้วยกันอยู่ทีมเดียวกันอะไรแบบนี้ โดยทางด้านของกรีนนะครับบอกว่าเขาและสเตฟเนี่ยเข้าใจกันดีครับรู้จักกันมาดี แล้วก็รู้ด้วยว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ Curry เนี่ยไม่มาเล่นทีมชาติครับเพียงแต่ว่าเขาขอไม่พูดกันแล้วกันเดี๋ยวมันจะบานปลายไปเพราะว่าอันนั้นเป็นคำตอบที่เขาเดาเอาในใจเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าถ้าหากว่า Curry บอกว่า no ไม่เล่นคือไม่มันก็คือไม่ก็คือจบแล้วครับ แสดงว่าเขาทบทวนมาดีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปครับทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยดีมากพอที่จะคว้าแชมป์ได้อยู่ ทีนี้พอไปขอคำตอบจาก Curry ก็ไม่ได้ ไปขอจากเดมอนกรีนเนี่ยก็ไม่ได้ ตัวนักข่าวเนี่ยก็มาทำการวิเคราะห์ครับว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วสาเหตุที่ Curry บอกว่า it's not the right thing and the right time เนี่ยมันแปลว่าอะไร ซึ่งเหตุผลหลายอย่างเลยครับที่เราพอจะคาดการณ์กันได้นะครับเอาเรามาดูกันหน่อยนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับทางด้านของ Curry อายุ สามสิบสาม ปีแล้วครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายเลยนะที่ Curry เนี่ยจะได้เล่นโอลิมปิกครับ เพราะว่าถ้าหากว่ารอไปอีก สี่ ปีเนี่ย Curry ก็จะอายุ สามสิบเจ็ด แล้ว ซึ่งก็น่าจะอายุเยอะเกินไปครับ ในขณะเดียวกันครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของ Curry แล้วเนี่ยตัวเขาเองถึงแม้ว่าจะเคยคว้าแชมป์จะเคยแบบว่าประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เรียกได้ว่าอาจจะดีที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา ด่ากูแน่นอนว่ากูเป็นติ่ง Curry ซึ่งหากว่าเราย้อนกลับไปนะครับในปี สองพันสิบสอง ครับตอนนั้นเนี่ยตัว Curry เองก็ยังไม่ได้ถูกเลือกนะครับยังไม่ดังขนาดนี้ครับในขณะที่ปี สองพันสิบหก ซึ่งเป็นปีที่อาจจะเรียกว่า peak ที่สุดไม่ว่าจะเรื่องชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้ว แต่ตัวเขาเองก็มีเรื่องของอาการบาดเจ็บครับแบบว่าสุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะตอนนั้นอาจจะฟันผุมั้งผมจำไม่ได้ ฟันผุเหี้ยอะไรล่ะ Curry เจ็บเข่าตอนนั้นนะเออก็เลยไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันได้ ซึ่งถ้าหากว่าเรามองข้อนี้นะครับตัวโอลิมปิกเองน่าจะเป็นเป้าหมายสำคัญที่ Curry อยากเล่นมากๆนั่นแหละแต่เหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจไม่เล่นมันน่าจะเป็นอะไรที่สำคัญมากจริง ๆ ถูกไหมซึ่งข้อแรกที่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับก็คือเรื่องของสัญญาค่าตัวของ Curry นั่นเองครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับว่าในช่วงนี้เนี่ย Curry กำลังจะหมดสัญญากับ Golden State Warrior ครับซึ่งหากว่าต่อสัญญาได้เนี่ยเขาจะได้ประมาณ สี่ ปี ส องร้อยสิบห้า ล้านเหรียญครับหรือตกประมาณปีหนึ่งเนี่ยเกือบ หกสิบ ล้านเหรียญเลยนะครับ ลองคำนวณเล่นๆดูครับท่านผู้ชมครับ ปีหนึ่งหกสิบ ล้านเหรียญคูณ สามสิบ เข้าไปได้ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ต่อให้หักภาษีไปครึ่งหนึ่งก็ เก้าร้อย ล้านบาท โอ้โอลิมปิกคืออะไรไม่ต้องมาสนใจมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาเล่นโอลิมปิกในช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเขามีโอกาสได้รับบาดเจ็บสมมตินะเขาเจ็บขึ้นมาแล้วแล้วก็โอ้โห เงินหายมหาศาลเลยครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า Curry เองก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนในปี สองพันสิบสอง ครับ ที่ตัว Curry เองต้องยอมเซ็นสัญญาแบบว่าถูกลงนะครับกับจำนวน สี่ ปี สี่สิบสี่ ล้านเหรียญครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า บ่อยๆครับทีมก็เลยบอกว่าอืม Curry นายเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ดีเหมือนกันนะนายก็เก่งนะ แต่ว่านายเจ็บบ่อยอะถ้าหากว่านายเจ็บแล้วเราขาดทุนทำยังไง Curry ก็เลยต้องยอมเซ็นสัญญาไป ซึ่งพอมาในครั้งนี้ครับ Curry เอ้ย no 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 you know what I'm saying bro ฉันจะไม่ยอมให้นายมากดราคาฉันอีกแล้ว นี่แหละครับจึงน่าจะเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้ Curry เลือกที่จะไม่ทำการแข่งขันโอลิมปิกในปีนี้ และอีกหนึ่งเหตุผลนะครับนั่นก็คือเรื่องของโรคระบาดนั่นเองครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของโควิดนะครับถึงแม้ว่าที่ต่างประเทศเขาจะมีฉีดนู่นนี่นั่นแบบว่าดีๆกันแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่ครับมันก็อาจจะเกิดอันตรายกับตัวนักกีฬาได้อย่างที่เราเห็นข่าวล่าสุดนะครับที่ทางด้านของแบรดลีย์บิลเนี่ยต้องเข้าโปรโตคอลนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปแข่งโอลิมปิกที่โตเกียวนะครับตอนนี้ถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดนะครับตอนนี้เขาว่ากันว่าจะเอาทีมดันแคนเอ้ยไม่ใช่ทีม ดอาทีมอะไรนะดันแคนโรบินสันเออโอ้ชื่อมั่วไปหมดเลยนั่นแหละเอาดันแคนโรบินสันนะครับมือปืนของไมอามี่ฮีทเนี่ยเข้ามารับหน้าที่แทนนะครับและถ้าหากว่าเราย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเหล่านักกีฬาเองเขาก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจครับกับตารางการแข่งขันที่ เอ็น บี เอ เนี่ยจัดมาให้นะครับก็อย่างเลบรอนก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเนี่ยนะครับที่นักกีฬา เอ็น บี เอ มันบาดเจ็บขนาดนี้เนี่ยเพราะว่า เอ็น บี เอ พยายามยัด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 ให้นักกีฬาเล่นบ่อยๆไม่มีโอกาสได้พักฟื้นร่างกายเลยมันก็เลยเจ็บซึ่งตัว Curry เองก็น่าจะคิดประมาณนั้นครับเพราะว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับฤดูกาลหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเหมือนเดิมแล้วนะครับคือจะไม่มีการ delay อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจะต้องเตรียมตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมของทีมตั้งแต่แบบช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับนั่นหมายความว่านับจากวันนี้ครับ Curry ก็ยังมีโอกาสพักอยู่ประมาณประมาณสักสองเดือนได้ครับโดยตัว Curry บอกนะครับว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันไม่ได้การตัดสินใจแค่เรื่องเดียวคือมันก็เอาหลายๆเหตุผลแหละครับมารวมกันนะครับแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ต้องดูในเรื่องของสภาพร่างกายสภาพจิตใจด้วยว่าเล่นได้หรือไม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็คำนวณมาแล้วแหละว่าทำยังไงมันถึงดีที่สุดต่อตัวเองนะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่า Curry จะเล่นหรือไม่เล่นโอลิมปิกนะครับก็เป็นการตัดสินใจของเขานะครับเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วครับส่วนเราในฐานะแฟนคลับเนี่ยไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรถ้าไม่ได้เอาภาษีเราไปใช้เนี่ยเราก็ควรเคารพในการตัดสินใจของเขานะครับ